สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะเมซุงค่ะนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับช่องน้องหอมอีกแล้วนะคะ มาในวันนี้นะคะ น้องหอมมาอยู่ที่ปอยอีกแล้วนะคะ มาอยู่ในงานวันปอยจุบรีหนึ่งร้อยปีทางศาสนาคริสต์นั่นเองนะคะ และตรงนี้ที่เห็นอยู่ก็คือที่นอนนะคะ น้องหอมมานอนในงานวันปอย เพราะว่าน้องหอมเอาแทมพอลีนนะคะ มาวางในงานอีกแล้วนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นรายได้อีกอย่างหนึ่งแต่ว่ามาในวันนี้คือเรามางานจุบรีหนึ่งร้อยปีนะคะ ซึ่งเขาไม่เคยจัดขึ้นนั่นเองนะคะคำว่าจุบรีร้อยปีแปลว่าอะไรนะคะ ก็คือจะเป็น จัดให้ในหมู่บ้านนี้ละกันนะคะ เพราะว่าตั้งแต่สร้างหมู่บ้านหรือว่าสร้างโบสถ์ทางศาสนาคริสต์มานะคะ ครบหนึ่งร้อยปีแล้วนะคะ ก็เลยจัดงานใหญ่ให้นั่นเองนะคะ ก็จะมีแขกทุกที่ทุกทางมากันเยอะมากนะคะ แล้วก็เห็นได้ข่าวว่าเขาบอกว่าจะมีชาวอังกฤษมาด้วยนะคะ จะนั่งเครื่องมาทางประเทศพม่าย่างกุ้งอะไรอย่างเงี้ย เห็นเขาบอกกันนะคะ ก็จะมีคนไทยบางส่วนที่จะมาร่วมงานด้วยนะคะ ไม่แน่จไม่แน่ใจว่าจะมาไหม เพราะว่าได้ข่าวมาแบบนั้นนะคะ เพราะว่างานจุบรีหนึ่งร้อยปีนะคะ ไม่ได้ว่าจะจัดจะจัดขึ้นทุกปีนะคะ เพราะว่าหนึ่งร้อยปีจะจัดแค่ครั้งเดียวนั่นเองนะคะ และวันนี้น้องหอมก็ได้มาเข้าร่วมงานที่นี่ ได้เอาแทมพอลีนมาวางด้วยนะคะ แล้วก็คือเป็นศาสนาเดียวกันนั่นเองนะคะ แล้วก็ขอบอกเลยว่าเขาจัดยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะคะพี่ทุกคน คือสนามที่นี่นะคะ กว้างใหญ่มากนะคะ แล้วก็จะมีวันนี้คือเป็นวัน เพิ่งเริ่มนะคะ ก็แขกต่างๆที่อื่นยังมาไม่ถึงกันนะคะ แต่ว่าส่วนตัวน้องหอมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ น้องหอมกับน้องสะใภ้นะคะ เรามากันแค่สองคนนะคะ และที่นอนเราก็นอนในในรถนะคะ แล้วก็เอาผ้าอันนี้นะคะ ผ้าเต็นท์อันนี้คือมาปิดรอบรถหมดเลยนะคะ แล้วก็เรานอนกันในนี้นะคะนี่ปูกันแล้วก็นอนในรถแบบนี้เลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนยังนอนไม่ค่อยหลับเลย เพราะว่าเอ่อเสียงคนเยอะนะคะมีเพราะว่าตอนกลางคืนเขาฝึกซ้อมร้องเพลงที่จะเตรียมร้องในวันที่จะจัดมิสซานะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือตรงสนามฟุตบอลนะคะ ตรงสนามบอลก็คือน้องๆเขากำลังฝึกซ้อมตีกลองเป่าปี่กันอยู่นะคะ เป่าปี่กันอยู่แล้วก็แบบโอ้ฝึกซ้อมกันอย่างหนักเลยนะคะ บอกเลยว่าอลังการจริงๆนะคะ ยังไงก็คือต้องรอดูวันจริงๆอีกทีนึง เพราะว่าวันนี้เพิ่งเป็นวันที่จะเริ่มเองนะคะ น้องๆเขาก็ยังฝึกซ้อม ฝึกรำฝึกร้องเพลง ฝึกต่างๆ นานาที่จะเข้าในวันมิสซานะคะ สุด สุดๆจริงๆนะคะ แล้วก็คนขายของก็ยังมากันไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะพาพี่ๆทุกคนไปดู ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง แล้วก็น้องๆเขาฝึกซ้อมตีกลองอะไรกันเงี้ย คือบอกเลยว่าส่วนมากน้องหอมจะเคยเห็นแค่ที่ประเทศไทยที่เขาตีกลองกันแบบนี้ แต่มาที่นี่คือเห็นน้องๆเขานะคะ จะมีแม่ชีหรือว่าหลวงพ่อทางโบสถ์นะคะ เขาฝึกซ้อมให้กับน้องๆเป็นอย่างดีเลย เพื่อที่จะจัดในตอนที่เขาทำมิซากันนั่นเองนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่หกนะคะ ก็น้องๆเขาฝึกซ้อมกันอย่างแน่นหนาเลยนะคะ ยังไม่ถึงวันวันที่จะทำมิสซาจริง ๆนะคะ ถ้าทันวันที่ทำมิสซาจริง ๆ ก็คือจะเป็นอ่าวันที่แปดหรือเปล่านะคะ ก็คือน้องๆเขาฝึกซ้อมกันอย่างมากเลยนะคะ ตอนนี้เสียงดนตรีที่น้องๆเขาจะซ้อมจัดในวันงานกันนะคะ ก็เสียงดังมากนะคะ และตอนนี้นะคะน้องหอมจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ เข้าไปดูในห้องนี้ ซึ่งเป็นหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อทางศาสนาคริสต์นะคะที่ทุกคนนะคะที่ มาจากอิตาลีนะคะมาจากที่ประเทศอิตาลีนะคะเพื่อที่จะมาขยายศาสนาของศาสนาคริสต์นั่นเองนะคะก็ตั้งแต่จะมีท่านไหนบ้างที่มาเผยแพร่เรื่องศาสนาให้คนทางพม่าละกันนะคะคนทางพม่าได้ ได้รู้ถึง ของศาสนาคริสต์นั่นเองนะคะก็จะมี หลวงพ่อท่านไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะและส่วนตัวของน้องหอมเองนะคะก็ยังไม่เคยเห็นเพราะว่าเป็น มันเป็นตำนานอะนะคะก็คือตอนนี้เป็นวันงานจุบรีหนึ่งร้อยปีนะคะก็เลยเขาก็เลยนำภาพต่างๆนะคะหลวงพ่อหรือว่าที่พระครูบาป้าป้าหรือเปล่าพระป้าป้าหรือเปล่าเรียกยังไงนะคะไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเออเจ้าป้าป้าอะไรอย่างนี้นะคะที่ได้สิ้นสุดหรือได้สิ้นเสียชีวิตไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีรูปภาพต่างๆนะคะแต่ละท่านก็คือมาจากประเทศอิตาลีทั้งนั้นเลยนะคะและปัจจุบันที่เราได้เห็นหลวงพ่อทางศาสนาคริสต์นะคะก็จะเป็นคนรุ่นใหม่เท่านั้นเองนะคะถ้าเป็น หลวงพ่อเมื่อก่อนนี่คือจะมาจากประเทศอังกฤษประเทศอิตาลีเป็นคนอังกฤษทั้งนั้นเลยนะคะจะมีหนวดมีเครากันทั้งนั้นเลยนะคะก็เดี๋ยวจะมีใครบ้างนั้นนะคะเดี๋ยวจะไปดูกันนะคะไปกันค่ะ นี่เลยนะคะนี่ก็คือจะเริ่มแรกเลยนะคะอันนี้คือจะเป็นภาษาพม่าทั้งหมดเลยนะคะเขาเขียนคำว่าเสียดอ พงจีเมียนะคะก็จะแปลเหมือนประมาณว่าเป็นหลวงพ่อนะคะแล้วก็ เจ้าป้าป้าอะไรแบบนี้นะคะไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาพูดแบบไหนนะคะเจ้าป้าป้านะคะแล้วก็ เจ้าพิสุบอะไรอย่างนี้นะคะไม่รู้ว่าจะเรียกภาษาไทยยังไงนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นรูปภาพตั้งแต่เมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสองนะคะอันนี้รูปภาพแรกนะคะรูปภาพที่สองนี่ก็เช่นกันนะคะ อันนี้แล้วก็ที่เห็นเป็นเด็กๆนี่คือจะเป็นเด็กๆที่อยู่ใน ในโบสถ์นะคะที่อยู่ในโบสถ์ที่ตาม อยู่ในโบสถ์นะคะที่ หลวงพ่อหรือว่าแม่ชีเขาเก็บเลี้ยงอะไรประมาณนี้นะคะและส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นหลวงพ่อต่างๆที่มาจากประเทศอิตาลีนั่นเองนะคะจะมีหนวดมีเครากันทั้งนั้นเลยนะคะพี่โทน และส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น เด็กรุ่นใหญ่นะคะที่หลวงพ่อกับแม่ชีได้เลี้ยง จนโตมานะคะเรียนเรียนเข้าโรงเรียนนะคะแล้วก็จนไปเตะฟุตบอลได้การชนะกลับมานะคะอันนี้คือจะเป็นเด็ก รุ่นใหญ่นะคะแล้วก็อันนี้คือเด็กรุ่นเล็กนะคะนี่ได้อันดับที่หนึ่งนะคะก็เลยได้ถ่ายรูปบันทึกไว้นั่นเองนะคะตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสองนะคะส่วนทางนี้นะคะทางนี้ก็คือ หลวงพ่อที่มาจากอิตาลีนะคะแต่ละท่านก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ นี่นะคะอันนี้คือมีชื่ออันนี้คือหลวงพ่อนะคะมีชื่อว่า มาร์โกนะคะมาร์โก มาร์โกนะคะชื่ออิตาลีนะคะแต่ว่าท่านได้มาที่ประเทศพม่านะคะได้ไปจำอยู่ที่เมืองยางเมืองก๋ายนะคะแต่ปัจจุบันนี้ท่านได้เสียชีวิต เสียชีวิตไปแล้วนะคะที่ ที่ ราซีนะคะราซีนะคะไม่รู้ที่ไหน เพราะถ้าไม่อ่านมาอ่านข้อมูลพวกนี้คือจะไม่รู้เลยนะคะ และหลวงพ่อท่านนี้มีชื่อว่าโจวานีนะคะโจวานี ท่านได้มาจำอยู่ที่มันมันลาลาโชนะคะที่ประเทศลาโชนะคะ แล้วก็ท่านได้เสียชีวิตไปที่ไหนไม่รู้เขาไม่ได้เขียนไว้นะท่านนี้ และท่านนี้มีชื่อว่าฟรานซิสฟรานซิสโกนะคะฟรานซิสโกนะคะมีชื่อว่าฟรานซิสโกนะคะและท่านก็ได้มาจำอยู่ที่เชียงตุงที่เชียงตุงแล้วก็หลอยคำนะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้ได้เสียชีวิตไปแล้วที่ลาสโกอิตาลีนั่นเองนะคะได้กลับไปเสียชีวิตที่ประเทศของตัวเองนะคะ และหลวงพ่อท่านนี้มีชื่อว่า ปาเล ปา ปาเลสติโนเหรอปาเลสปาเลสติโน นะคะอ่านยากนิดนึง <laughs> แล้วก็ท่านได้มาจำอยู่ที่เชียงตุงแล้วก็เมืองเปงนะคะแล้วก็หลอยหมวย ดอยเหมยนะคะแล้วก็บราซิลนะคะท่านได้ไปหลายที่เลยนะคะท่านนี้นะคะแล้วก็และท่านก็ได้เสียชีวิตไปที่ บราซิลนะคะบราซิลหรือเปล่าบราซิลหรือว่ายังไง <laughs> อ่านไม่ค่อยออกนะคะมันเป็นภาษาพม่าแล้วมันอ่านเป็นภาษาอังกฤษมันยากนิดนึงนะคะ และท่านนี้ก็คือฟรานซิสโกที่เสียชีวิตไปที่อิตาลีนะคะ นี้นะคะประเทศ เอาง่ายๆแล้วกันเพราะมันเยอะเกินนะคะอ่านอาจจะไม่ได้จะเล่าให้ฟังทั้งหมดอาจจะไม่ได้นะคะเพราะบางคนก็เข้าใจทางศาสนาคริสต์บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจก็อาจจะฟังไปแล้วงงๆนิดนึงนะคะและแต่ละท่านนี้นะคะน้องหอมได้มาให้พี่ทุกคนได้เห็นหน้าตาของหลวงพ่อที่มาติดตั้งนะคะทางที่มาสร้างนะคะที่มาติดตั้งศาสนาคริสต์ทางประเทศเมียนมานั่นเองนะคะจะมีใครบ้างก็คือจะเป็นท่านพวกท่านเหล่านี้นั่นเองนะคะแต่ละคนนั้นก็คือมาจากประเทศอิตาลีทั้งนั้นเลยนะคะมีหนวดมีเครากันทุกคนนะคะ จน ปัจจุบันนี้คนสมัยรุ่นใหม่ที่น้องหอมได้เห็นที่เป็นหลวงพ่อนะคะไม่มีหนวดมีเคราแบบนี้แล้วนะคะเพราะว่า คนอิตาลีที่ได้มาสืบทอดศาสนาทางประเทศเมียนมานะคะก็ได้สืบเอ่อก็ได้สูญ ก็ได้สาบสูญไปแล้วนะคะปัจจุบันก็จะมีแต่คนรุ่นใหม่นะคะนี่ อันนี้คือจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่ปัจจุบันนี้ที่ยังมีอยู่นะคะหลวงพ่อต่างๆที่ไปจำอยู่แต่ละเมืองนั้นนะคะก็จะอยู่จะเป็นรูปภาพเหล่านี้ทั้งหมดเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ในงานนะคะก็จะมีรูปปั้นของพระเจ้าเยซูพระแม่มารีนะคะต่างๆนานาที่เขามาวางขายในงานนะคะนี่ เพราะว่าถ้าไม่ใช่งานศาสนาคริสต์นะคะก็จะไม่มีวางขายแบบนี้นะคะพี่ๆทุกคน รูปปั้นสวยมากนะคะแต่ละองค์ ดูนะคะสวยมาก ราคาแต่ละชิ้นนะคะ เป็นราคาหลักร้อยหลักพันนะคะ บางอันบางบางรูปก็คือสี่ห้าร้อยพันสองพันนะคะ อย่างเช่นรูปปั้นพระแม่มารีอันนี้ก็คือสองพันบาทนะคะ ราคาสองพันบาทสวยๆเลยนะคะ มีรูปปั้นเยอะมากนะคะ อันนี้นะคะเขาก็จะทำที่นอน สำหรับแขกที่มาไกลนะคะ ทางไกลนะคะนี่ เขาทำที่นอนให้ไว้ให้แบบนี้เลยนะคะ แต่ละแต่ละที่นะคะเขาก็จัดเตรียมไว้ให้อย่างดี แล้วก็เขาเอา เขาเรียกยังไงนะคะ เฟืองนะคะ เฟืองนะคะ ฟางแล้วกันเนาะ อ่าที่เขาเอาข้าวเสร็จแล้วนะคะนี่ก็มาทำเป็นฝาผนังปิดที่นอนนั่นเองนะคะทำไว้สำหรับต้อนรับแขกนะคะ จะทำให้แบบเป็นอย่างดีเลยมันก็ไม่ได้ เพราะว่าคนมาเยอะมากนะคะ คนจะมาหลายที่หลายทางมากนะคะ เพราะว่างานนี้คืองานจุดบุหรี่หนึ่งร้อยปีนั่นเองนะคะ ซึ่งไม่เคยจัดมาก่อนก็เลยจัดเต็มที่นะคะ คนที่ไหนก็จะมาเยอะมากนะคะ เยอะมาก อันนี้คือที่นอนทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นทางเออส่วนที่เหลือก็เขาจะขายของกินกันนะคะ เต็มเลย และวันนี้น้องหอมก็มาวางแทมโพลีนอีกเช่นเคยนะคะ
เออปะตอนน่ะเจงอ่ะนะเธอมาเออ
ตอนนี้นะคะหลังจากที่พาพี่ทุกคนนะคะ ไปดูเขาขายของกันนะคะ วันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะคะ คือเมื่อกี้ไปถามราคาชุดอาขามานะคะโอ้โหแพงมาก เสื้อธรรมดานี่คือพันกว่าบาท เมื่อกี้ที่เห็นลายเยอะๆนี่คือหกพันบาทนะคะพี่ทุกคนหกพันบาทนะคะ แล้วก็กระเป๋าที่เขาสะพายกันนะคะ ก็ใบละแปดร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้า อย่างนี้เลยนะคะแพงมากนะคะ ชุดอาขาแต่ละชุดนะคะ แค่กระเป๋าอย่างเดียวก็ยังแพงเลยนะคะ โอ้นะคะ ตอนนี้ก็คือมาอยู่มานั่งเล่นที่แทมโพลีนนะคะ เพราะไม่มีคนเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครมาเล่นสักคนเลยนะคะ และยังไม่ได้ตังค์สักบาทหนึ่งเลยนะคะ ตลกจริงๆเลย แล้วก็ได้จ่ายค่าที่ไปแล้ว หนึ่งพัน บาทนะคะ ยังไม่ได้ค่าที่เลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้แค่เท่าไหร่นะคะ งานนี้ เพราะว่ามีคนมาวางแทมโพลีนเยอะเหมือนกันนะคะ มีแบบตอนนี้เท่าที่มีอยู่ก็คือประมาณแปดอันแล้วนะคะพี่ทุกคน ก็เลยแบบคนเล่นก็ไม่มีอีกต่างหากนะคะ เราก็เข้าใจว่าเป็นจุบุรีหนึ่งร้อยปี งานแบบคนที่ไหนก็มาอย่างนี้ก็เลยคิดว่ามีคนเยอะก็เลยมาวาง แต่ว่าตั้งแต่เมื่อวานที่มายังไม่ได้ตังค์สักบาทเลยนะคะ ดูน้องสะใภ้ก็นอนรอแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศก็ร้อนอีกนะคะ ตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรเลยนะคะ ก็นอนอย่างเดียวนะ เมื่อวานก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนดีๆ เพราะว่าเขาตีกลองทั้งคืนเลยนะคะ ฝึกซ้อมกันนะคะ จนตาค้ำหมดเลยนะคะดู <laughs> โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงค่อยอัปเดตในงานให้อีกทีนึงนะคะ ก็รู้สึกว่าเหมือนจะเริ่มเป็นหวัดแล้วนะคะ คัดจมูกแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากให้พี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะรออัปเดตอีกทีนึงว่าวันงานจริงๆจะมีคนมาขายของเยอะมากน้อยแค่ไหน แล้วก็งานจุบรีหนึ่งร้อยปีเขาจัดขึ้น เขาจัดยังไงและมีอะไรบ้างก็คอยรอติดตามชมกันอีกทีนึงนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ